เอาละครับวันนี้นะครับมาพบกับครูวิยุทธ์นะครับ เรามาดูในเรื่องของแอร์ รถยนต์นะครับรถเก๋งนะครับของ Vios นะครับวันนี้ จากแอร์ มันรั่วในระบบนะครับก็ดูแล้วนะครับ มันรั่วตรงจุดไหนเราก็ตามหาเจอแล้วนะครับคือ รั่วตรงที่ชุดคอยล์เย็นนะครับชุดด้านใน บนตู้แอร์นะครับ ก็จำเป็นต้องรื้อหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะถ้าถ้า ถ้ามันรั่วนะก็จำเป็นต้องรื้อรื้อพอสมควร นะครับเรามาดูกันว่า รั่วยังไงเยอะแยะมากมาย นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับทั้งรั่วทั้งดำ นะครับก็ฝากไว้ นะครับในเรื่องของ อ่า ระบบแอร์ นะครับของรถยนต์นะครับกับครูวิรยุทธ์นะครับวันนี้ได้ทำ คลิปวิดีโอไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับหลายท่านนะครับก็ ควรที่จะศึกษานะครับในระบบ ปรับอากาศรถยนต์นะครับวันนี้กับ Toyota Vios นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ